สื่อการสอนบทละครเรื่องเงาะป่า วรรณคดีไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ตัวละครก็มี สมพลา ลำหับ หะเนา ไม้ไผ่ และคะนังนะคะ ผู้แต่งบทละครเรื่องเงาะป่าคือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 จุดมุ่งหมายในการแต่งเรื่องเงาะป่า เพื่อความเพลิดเพลินพระราชหฤทัยในระหว่างการพักฟื้นจากการประชวร เรื่องของเงาะป่าก็มีอยู่ว่า คะนังกับไม้ไผ่เป็นเพื่อนรักกัน เด็กทั้งสองชื่นชมสมพลา เงาะหนุ่มผู้เก่งกาจซึ่งสามารถต่อสู้และฆ่าเสือตายได้ สมพลานั้นหลงรักลำหับ สาวสวยประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพี่สาวของไม้ไผ่ ไม้ไผ่จึงเป็นพ่อสื่อให้จนสำเร็จสมประสงค์ แต่ความรักของหนุ่มสาวต้องมีอุปสรรค เนื่องจากบิดามารดาของลำหับ ได้ยกนางให้กับหะเนาบุตรชายของยอปาน ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต่อมาสมพลาทำอุบาย ลักพาลำหับหนีไปหลังจากนางเข้าพิธีแต่งงานกับหะเนาแล้วหะเนาออกติดตามจนพบสมพลาและต่อสู้กัน รำแก้วพี่ชายของหะเนาได้ใช้บิลา หรือลูกดอกอาบยาพิษ ลอบยิงสมพลาได้รับบาดเจ็บสาหัส สมพลาวิ่งหนีสมซานไปพบกับลำหับ ซึ่งออกตามหาด้วยความเป็นห่วง สมพลาสั่งเสียให้นางกลับไปหาหะเนา ลำหับจึงใช้บาเดะซึ่งเป็นมีดสั้นของสมพลาฆ่าตัวตาย เพื่อพิสูจน์รักแท้ของนางที่มีต่อสมพลา เมื่อหะเนาทราบว่าสมพลากับลำหับรักกัน และคิดว่าตนเป็นต้นเหตุแห่งการตายของคนทั้งสอง จึงฆ่าตัวตายตามไปด้วย เรื่องเงาะป่าเป็นวรรณคดีที่ให้คุณค่าหลายด้าน เช่น ด้านวรรณศิลป์ ด้านเนื้อหา ด้านสังคมและวัฒนธรรม ถ้าเด็กๆได้เรียนรู้วรรณคดีที่มีคุณค่าอย่างนี้แล้ว เด็กๆจะเพลิดเพลินนะคะ